ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัทวิวทัชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด สวัสดีค่ะ พบกับรายการร่วมมือร่วมใจร่วมกันเตือนภัยสังคม รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพ ที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ในสังคมที่ทุกคนต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพ จนทำให้บางคนลืมระมัดระวังตัวและตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่ใช้เล่ห์กลมาหลอกลวง เพื่อให้เราเสียทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมาก และบางคนนะคะรุนแรงถึงขั้นถูกทำร้ายร่างกายอีกด้วยค่ะ สนับสนุนช่วงเปิดประเด็นโดยทิพยประกันภัย ตระเวนก่อเหตุทั่วกรุงกลางวันแสกๆ โจรโหดแกล้งขับรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเหยื่อ พอเหยื่อลงมาสำรวจรถ โจรฉวยโอกาสเข้าไปในรถ ใช้อาวุธขู่กรรโชกทรัพย์ บางรายไม่ยอมถึงกับถูกทำร้ายร่างกาย ขอทานสุดแสบเล่นละครตบตาให้ดูน่าสงสาร เพื่อขอเงินค่ารถกลับบ้าน มีคนหลงเชื่อให้เงินไป ผ่านไปอีกสัปดาห์ เจอขอทานกลุ่มใหม่ใช้มุกเดียวกัน จึงรู้ว่าเสียรู้เข้าแล้ว ช่วงตามเล่วันนี้พาไปย่านเมืองทองธานี ซึ่งเป็นจุดที่พบว่ามีมิจฉาชีพปลอมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ตระเวนยัดเยียดข้อหาว่าทะเบียนรถที่ใช้ขับขี่อยู่ทุกวันนั้นเป็นทะเบียนปลอม เมื่อมีโอกาสได้ทำงาน เราไม่ควรเกี่ยงงาน ควรทำงานนั้นด้วยความขยันและเอาใจใส่ งานนั้นก็จะประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดี ดังคำพ่อสอนค่ะ สนับสนุนช่วงคำพ่อสอนโดย กรุงไทยแอคซ่า นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
เมื่อมีโอกาสและมีงานให้ทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้นไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่มีความขยันซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น สำหรับพระราชดำรัส นี้นะครับ มุ่งเน้นไปที่ ให้มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้มีความตั้งใจในการทำงานให้มีอุตสาหะให้มีความอดทนไม่เกี่ยงงานไม่มีข้อแม้ในการทำงานครับอย่างการเล่นดนตรีเนี่ย ก็ต้องเล่นให้ถูกต้อง ตามท่วงทำนองและเนื้อร้องที่ถูกต้องก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นได้นะพระองค์ทรงเป็นถึงพระมหากษัตริย์นะครับสูงสุดแต่เวลาพระองค์ท่านเล่นดนตรีทรงดนตรีพระองค์ท่านก็ยังต้องฟังคนอื่นเล่น ท่านทรงแซกโซโฟนท่านก็ยังต้องฟังกลองทางฟังเปียโนฟังนักร้องร้องอันนี้ก็หมายถึงว่าทุกคนต้องรับฟังซึ่งกันและกันครับโอกาสที่ได้ทำงานนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดซึ่งสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่ คนไทยควรจะได้นำไปปฏิบัติ นะครับจะยิ่งทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จในอนาคตครับ